คุณเคยสังเกตไหมคะว่า คนที่เขารวยจริงๆ เขามักจะไม่พูดมาก คนที่ประสบความสำเร็จมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตแบบเงียบๆ เรียบง่าย ไม่อวดไม่โชว์ ไม่ต้องแสดงชีวิตลงในโซเชียลเพื่อให้คนอื่นมาชื่นชม โดยเฉพาะเศรษฐีชาวจีนค่ะ พวกเขาเงียบ แบบชนิดที่ว่าถ้าไม่มีใครบอกว่าคนนี้รวยนะ บางคนก็ไม่มีทางรู้ได้เลย และวันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่พอคุณฟังแล้ว คุณอาจจะอยากเงียบขึ้นมาทันที เพราะนี่คือเคล็ดลับของความรวย แบบที่ไม่ต้องวิ่งตามใคร แบบที่รวยแบบเศรษฐีที่ไม่โอ้อวดค่ะ ทำไมคนรวยเขาถึงไม่โอ้อวด คุณรู้ไหมคะ คนจีนรุ่นเก่าเขามีคำหนึ่งที่เขาตอกย้ำกับลูกหลานอยู่เสมอ นั่นก็คือ เงินที่พูดถึงมากที่สุด คือเงินที่หายเร็วมากที่สุด เศรษฐีชาวจีนส่วนใหญ่เขาเติบโตมาจากยุคที่จะต้องเก็บออม เขาผ่านความยากลำบาก ผ่านสงคราม ผ่านความขัดสน เขารู้ดีว่าทรัพย์สินเงินทองที่แท้จริง มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอามาอวดเอามาโชว์ เขายอมที่จะใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ยอมที่จะมีแค่เสื่อผืนหมอนใบ ยอมขับรถธรรมดา แต่ว่าหลายคนพัฒนาตนเองจนพอร์ตการลงทุนหลักร้อยล้าน และนี่แหละค่ะ ที่เขาบอกว่ารวยแบบเงียบๆที่แท้จริง และคุณอยากรู้ไหมคะ ว่านิสัยของชาวจีนที่ทำให้เขารวยเงียบ เขาทำยังไงกัน วันนี้ครูเก๋มีนิสัยนั้นมาฝากคุณทั้งหมด 5 ข้อ ข้อที่ 1 เก็บเงินแบบเงียบๆ แต่ใช้จ่ายอย่างมีสติ คนรวยเงียบจะคิดทุกบาทก่อนจะใช้ ไม่ใช่เพราะเขางกหรอกนะคะ แต่นั่นเป็นเพราะเขารู้คุณค่าของเงิน เขารู้มากกว่าคนทั่วไป เขาเคยลำบากมาก่อน เขาเข้าใจว่าถ้าได้เงินมาต้องทำยังไง พวกเขาจะคิดว่าเงินนี้แหละที่จะสร้างอะไรต่อมีอะไร และเขาก็คิดว่าแล้วฉันจะเอาเงินนี้ที่เก็บไว้ไปต่อเงินได้ยังไง แทนที่เขาจะคิดว่าเงินที่ฉันมีฉันจะซื้ออะไรดีนะ ฉันจะทำยังไงให้ชีวิตฉันหรูหราและมั่นคง ฉันจะทำยังไงให้คนรู้ว่าฉันรวยและอวดอ้าง พวกเขาไม่เคยคิดแบบนั้น มีแต่นำเงินไปลงทุนแล้วคิดว่าจะสร้างอะไรต่อดี เพื่อขยายธุรกิจของเขาให้รวยมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 2 พวกเขาฟังมากกว่าพูด เวลาที่ไปอยู่ในวงสนทนา คนพวกนี้มักจะเงียบก่อน เขาจะฟังทุกมุม เขาจะคิดก่อนพูด เขาพูดน้อย เพราะลึกๆแล้วเวลาที่เขาฟัง เขากำลังวิเคราะห์ข้อมูล เขากำลังวิเคราะห์ผู้คน เขากำลังมองสถานการณ์นั้นอย่างอ่านเกมออกค่ะ และแน่นอนคนที่รู้เกม รู้เท่าทันทุกคน ก็ย่อมเป็นคนที่ชนะในทุกสถานการณ์ ข้อที่ 3 พวกเขาไม่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เศรษฐีจีนจำนวนมากเขามักจะสอนลูกหลานว่า อย่าแข่งรวยกับใครนะลูก แต่ให้แข่งเพื่อให้ตัวเองนะเก่งมากกว่าตัวเองในเมื่อวานก็พอ เห็นหรือยังล่ะคะ เขาไม่ได้อวด ไม่ได้สอนให้ลูกหลานของเขาต้องไปเบ่ง อวดเก่ง อวดรวยกับใคร แต่เขาอยากให้ลูกหลานของเขาขยายธุรกิจ ร่ำรวยและใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข เพราะพวกเขารู้ดีว่าการแข่งขันกับคนอื่น มันแข่งได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด แต่การพัฒนาตนเองแบบเงียบๆ มันจะไปได้ไกลมากยิ่งกว่า ข้อที่ 4 พวกเขารู้จักลงทุนในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เขาไม่ตามกระแส เขาไม่ตามเทรนด์ฮิต เขาไม่ลงทุนในหุ้นที่คิดว่าตัวนี้จะปังๆ แล้วสุดท้ายก็ขาดทุน แต่เขาจะลงทุนในสิ่งที่เขาเข้าใจ พวกเขาจะลงทุนในสิ่งที่มีความรู้ แม้บางครั้งมันจะดูธรรมดา อย่างเช่น เรื่องของที่ดินรกร้าง เรื่องของธุรกิจซ่อมเครื่องจักร หรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนทำธุรกิจตลาดสด ซึ่งหลายคนมองข้าม ดูเหมือนจะเป็นธุรกิจที่ไม่มีเกียรติอะไร แต่สุดท้ายคนจีนหลายคนก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจย่านนั้นย่านนี้ ด้วยความร่ำรวยแบบเงียบๆของพวกเขานั่นแหละค่ะ ข้อที่ 5 พวกเขาดูแลครอบครัวแบบเงียบๆไม่ต้องโชว์ เศรษฐีคนจีนจำนวนมากใส่ใจเรื่องบ้านมาก แต่พวกเขาจะไม่พูดมาก แต่พวกเขาเลือกที่จะลงมือทำ พวกเขาดูแลลูกหลานให้ดี พวกเขาสร้างต้นทุนชีวิตให้กับครอบครัว แบบที่ไม่ต้องถ่ายรูปลงทุกวันทุกมื้อ ไม่ได้โชว์ในโซเชียล ซึ่งคนจีนหลายคนบางคนคุณก็ไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แต่เขาก็ล่ำซำและก็ร่ำรวยมากๆค่ะ ตัวอย่างในชีวิตจริงของคนที่รวยเงียบๆ ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ อย่างรุ่นพี่ของครูเก๋คนหนึ่งเขาทำธุรกิจเล็กๆ ขายพวกอะไร ใช้ชีวิตเรียบง่ายสุดๆ ขับรถกระบะคันเก่าๆ ใส่เสื้อยืดธรรมดาธรรมดา แต่พอได้รู้จักลึกๆจริงๆ ถึงได้รู้ว่าเขามีโกดังให้เช่าอยู่ 3 จังหวัด ลูกค้าจองล่วงหน้ากลายเป็นปีๆ เขามีหุ้นในบริษัทจีนที่เติบโต 20 เท่าภายใน 5 ปี เวลาที่ถามเขาว่าทำไมพี่ถึงไม่อวดเลย เขาก็ยิ้มแล้วก็ตอบเงียบๆว่า เงินมันอยู่ที่ปากน้อง ไม่ต่างจากกลิ่นหอมของอาหาร ไม่นานมันก็จางหายไป แต่ถ้าให้เงินมันอยู่ที่ใจ มันจะอยู่ในพอร์ต มันจะอยู่ในความรู้ และเงินนั้นน่ะจะไม่มีวันหายไปไหน จำไว้ให้ดีนะเว้ยไอ้น้อง โอ้โห ครูเก๋ฟังแล้วก็อึ้งเลยนะคะ เพราะว่ามันคือแก่นแท้ของคนรวยที่แท้จริง รวยจริงไม่ต้องอวดแบบที่เขาว่า และครูเก๋ก็จำประโยคนี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แล้วคุณล่ะคะ อยากที่จะเป็นคนรวย อยากที่จะเป็นคนมีความมั่งคั่ง คุณลองฝึกที่จะรวยแบบเงียบๆ แบบเศรษฐีชาวจีน และที่สำคัญ เราก็สามารถฝึกรวยด้วยตนเองได้โดยที่ไม่ต้องโอ้อวดคนอื่น ฝึกพูดกับตัวเอง ทำให้ตัวเองตอกย้ำซ้ำๆ เปลี่ยนความเชื่อว่าคุณเองก็กลายเป็นคนหนึ่งที่จะรวยได้ อาจจะพูดกับตัวเองหน้ากระจก ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่บอกว่า ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เพราะฉันรู้คุณค่าของตัวฉันเองดี ความเงียบของฉันคือสนามที่จะทำให้ฉันเติบโตด้านการเงิน ฉันรวยขึ้นในทุกวัน เพราะฉันใช้ชีวิตในการสร้างอนาคตของฉันอย่างมีสติ เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันพัฒนาศักยภาพของตัวเองทุกวันทำให้ฉันหาเงินเก่ง คำพูดเหล่านี้คุณสามารถคิดให้เหมาะสมกับตัวของคุณเองได้เลย เพื่อเป็นการตอกย้ำซ้ำๆให้ตัวเองเชื่อว่า เงินทองเป็นเรื่องที่หาง่าย มันจะค่อยๆปรับคลื่นความคิดของคุณ ให้คุณกลายเป็นคนรวยได้จากความคิดของคุณก่อน แล้วหลังจากนั้น คุณจะมั่นคง คุณจะลึกซึ้ง คุณจะมองไกล คุณจะมองเห็นแต่ความเป็นไปได้ที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้จบค่ะ คุณรวยได้โดยที่ไม่ต้องเสียงดัง และคุณรวยได้จากภายในของคุณก่อน ท้ายที่สุดนี้นะคะครูเก๋อยากจะฝากคุณเอาไว้ว่า คุณไม่ต้องดัง คุณไม่ต้องโชว์ คุณไม่ต้องให้ใครยอมรับเพื่อที่จะรวยได้ แต่ว่าคุณสามารถที่จะรวยได้ จากการที่คุณค่อยๆทำในสิ่งที่คุณรัก ตั้งใจทำหน้าที่ของคุณไป แล้วคุณจะรวยได้แบบเงียบๆ แล้วหลังจากนั้นความทรงพลังมันจะเกิดขึ้นมาเองค่ะ บางคนเงียบแต่มีธุรกิจตั้ง3สาขา บางคนไม่เคยโพสต์แต่พอร์ตในหุ้นกลับโตเอาโตเอา บางคนไม่เคยโอ้อวดความสุข เพราะพวกเขากำลังสร้างมันอยู่ทุกวัน รวยแบบเงียบๆ คือการรวยแบบมั่นคง รวยแบบไม่หวือหวา แต่วางรากฐานอย่างลึก ถ้าคุณรู้ว่าชีวิตตอนนี้ยังไม่ได้ไปเร็วเท่าคนอื่น ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้คุณพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ แต่มั่นคงของคุณต่อไป สุดท้ายคุณจะไปถึงที่ที่พวกเขาหยุดอยู่ แล้วในที่สุดคุณก็จะรู้ว่าการแซงหรือการทำชีวิตของคุณให้ดี บางทีมันเป็นเรื่องของการใช้เกมระยะยาวค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ขอให้คุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง เป็นคนที่มีความสงบ และเป็นคนที่มีความเงียบที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ค่ะ ครูเก๋ลงคลิปในการสร้างแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวัน เพื่อที่คุณจะพัฒนาตนเองให้เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีที่สุด เราพัฒนาตัวเองไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ